ม่วงอินทรีย์เพื่อนผมเห็นปลากระพงอยากให้เปลี่ยนเป็นปลาอินทรีย์ก็ได้
มันไม่ใช่มาพงเนี้ย ปลาย
อย่างกุ้งนะฮะตอนนี้เนี่ยยังเป็นกุ้งอินทรีย์เลยนะครับ เวลาเขาเลี้ยงนากุ้งเนี่ยเพราะว่ากระบวนการคือถ้าอาหารของกุ้งเนี่ยเป็นอาหารที่อยู่ใน process อินทรีย์จริงเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นกุ้งอินทรีย์มันจะมีสารพิษตกค้างน้อย มันมี value เยอะนะฮะไม่ หมูก็เป็นหมูอินทรีย์นะตอนนี้คนที่เขาทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์จริงๆเนี่ยเวลาเข้าไปในศัพท์แล้วเนี่ยมันมี value มันนะ
ครับ
เขาทำกันได้
เป็นปลาอินทรีย์เค็มนะฮะ ไม่มีอะไรครับเพียงอยากจะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม จัดพี่กฤษณะนะครับพี่นุ๊กจัดอาหารไว้รอที่บ้านโพลิเวอร์ไซด์นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่สะดวกนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ นะ
รับไหวไหมเนี่ย
อาจจะได้พูดคุยกันต่อได้พี่ยง
ครับในส่วนที่ผมเรียนเชิญทุกท่านในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทรานะ ถ้าเสร็จจากนี้นะถ้าท่านสะดวกเนี่ยอยากจะเชิญไปที่บ้านโพลิเวอร์ไซด์ต่อเพื่อที่จะพูดคุยกันให้มันได้ละเอียดและได้สาระและมีความต่อเนื่องเพื่อจะร่วมขับเคลื่อนสจล.ไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ผมเตรียมนักดนตรีนะครับไว้รอเป็นดนตรีสดเป็นวงเจเนเรชั่นนะครับแล้วก็ มีหมูมาหามา 4-5 คนฮะ วางรออยู่แล้วแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มดูแลท่านเต็มที่ครับเรียนเชิญครับ เอาถ่ายรูป
เหลืออีกนิดนึงนะฮะคือจริงๆแล้วที่ท่านถามเรื่องของปัญหาในเรื่องของการแพทย์ก็ดีนะฮะทางท่านนายกสภาท่านอาจารย์กิติพงศ์นะครับกับทางท่าน
ร่วมกันครับ
ในเรื่องของวสทนะฮะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านวางแผนในเรื่องของการท่านรู้ว่าโรงพยาบาลในส่วนฉะเชิงเทราเนี่ยรับไม่ไหวก็ตอนนี้มาประสานงานกับทางพระจอมเกล้าลาดกระบังเพราะว่าเราเปิดโรงพยาบาลแล้วศูนย์โรคหัวใจเนี่ยนะฮะก็มาผลักดันให้มาตั้งที่สจล.โดยท่านก็เน้นว่าขอ priority ของคนฉะเชิงเทราก่อน นะฮะเนี่ยเลยบอกว่าหลายๆเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาพยายามปูรากฐานแล้วก็พยายามคอนเน็กไว้ผมว่าจะมีอะไรมิติอะไรดีๆนะฮะเกิดขึ้นร่วมกันนะฮะระหว่างสจล.กับฉะเชิงเทราหลายๆเรื่องครับขอบคุณครับ